ลุคใหม่ไม่ได้เห็นบ่อย ถูกจับตามองหนักมากสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกหนุ่มตี๋ขี้เล่นอย่างนางเอกสาวหน้าใส หลังที่มีข่าวเมาท์เห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันหลายครั้ง จนหลายคนแอบลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าจะพัฒนาเป็นคนรู้ใจหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งนางเอกสายฮาขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ สำหรับสาวโบว์ เมลดาสุดสีที่ตอนนั้นเธอนั้นได้ ผันตัวเองเป็นนักแสดงในช่องสังกัดช่อง3อย่างเต็มตัวแล้ว และในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวโบว์ เมลดานั้นกำลังปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างอาเล็กธีรเดช แถมยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนคลับอีกด้วย ล่าสุดใน Instagram Account โพลิพัทจัดให้ ได้โพสต์ภาพของสาวโบว์ เมลดาที่กำลังยืนกินลูกชิ้นอยู่กลางแดด คาดเดาว่าเธอนั้นน่าจะเดินไปเที่ยวที่สวนจตุจักร โดยโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่า ใครจะไม่ไปเห็นบอกว่าแอบเห็นใครไปเดินจตุจักร แดดที่ว่าร้อนแรงก็พ่ายแพ้ความหนุงหนิงกรุบอุ๊ย